สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ เดี๋ยวพาไปดูพิธีสงฆ์นะครับ ข้างนอกนะครับ ข้างนอกกำลังทำบุญนะครับ ทำบุญ
ตติยัมปิมะยัง
ทำบุญขึ้นวันขึ้นปีใหม่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ ไปกันเลย
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุอามะปันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ลำดับต่อไปก็พระสงฆ์ ให้พรนะครับ ใครเตรียมน้ำมากรวดก็เตรียมนะครับ
อ้าวรับพรเด้อโยมบัด ยะถาวาริวหาปุราภริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเพตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโส ยถา ชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อัมพิวาดนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังอายุวันทโกธนวันทโกสิริวันทโกยสวันทโกภรวันทโกวันนวันทโกสุขวันทโกโหตุสัมปทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสันตุจุปันทวานาเนกา อันตรายาปิวินันสันตุจเตจะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังมุนทิจยานสวัสตวันสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรังขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสั พะมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภธัมมานุภาเวนัสทาโสนทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
เดี๋ยวไปตักบาตรนะครับ ตักบาตรตลอด บรรยากาศไทยไทยไทย จ่าอาทนะ <laughs> จ่าอาท
สวัสดีครับ
ตรงนั้นเนี่ย2,000เนี่ย
จัดจัดจัดครับ2,000
<laughs>
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
โอ้ได้หามันคว้ายาชีงามอยู่ บรรยากาศ การตักบาตรนะครับ เดี๋ยวไปเอาแนวตักบาตรก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเอาของใส่บาตรก่อนนะครับ เป็นบรรยากาศการทำบุญนะครับ ทำบุญวัน ขึ้นปีใหม่นะครับ ของประจำค่ายเรานะครับ เดี๋ยวเอ็มก็จะเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นี่เป็นขนมนะครับ นมแล้วก็ยูโรนะครับ เดี๋ยวเราไปตักบาตรกัน หาเจี๊ยบหาเจี๊ยบ เอาสักหน่อย เอาสักหน่อย หาแนวลงนะ สวัสดีพี่ก๊อฟ จานก๊อฟนะครับ
เอาแล้วคือเปื่อยแล้ว
ขอไปเบิ้งนะขอไปเบิ้งนะ จากกลนะครับ จากกล ว่ามุมนี้งามเดี๋ยว เดี๋ยวส่งให้จากกล สวยสวย สวัสดีครับ เพิ่งมาถึงนะครับ เกือบว่าท่าน แสนนี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับดีครับ สวัสดีครับผม ใส่บาตรนะครับ ขึ้นปีใหม่
ใส่บาตร เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ เอาเลือกเอาใช้ จะอาดจะอาด <laughs> ดูบรรยากาศนะครับตอนเช้านะครับ พระ10 รูปนะครับ วันนี้พระ10 รูป เป็นบรรยากาศ รอบๆนะครับ รอบค่าย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อากาศวันนี้ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ อากาศเย็นๆนะครับ ถือว่าไม่หนาวเท่าไหร่ มีแดดอุ่นๆนะครับ แต่เมื่อเช้าออกมาก็เย็นๆอยู่นะครับ จ่าเข็มจ่าเข็ม
มันต้องใส่ย่าม
อะไรพี่อ๋อ
เอาแสงเทียน
ไม่พี่ ไม่มีย่ามนะพี่
มีไหม
ไม่มี
ใส่ไงใส่รวม
ใส่ในบาตรเลย
ใส่ในบาตร
แล้วเพื่อนไปแยกเอา
ครอบครัวเอาเร็ว3 คนเร็ว ใส่ใส่ดีๆ ถ้าจะถอดก็ถอดถ้าจะใส่ก็ใส่
เขาจะเบิก เบิกแล้ว ไม่วิทยากรไม่ได้ ถ้าจะพา วิทยากรก็ไปหมด
ไงพี่ต๋อง สวัสดีปีใหม่ครับ
เบิกไม่งบ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ไงครับตายิ้มเยิ้มครับเนี่ย
แสบตา
ฉลองเสร็จยังครับ
ยังเลยรอเราเลี้ยงอยู่เนี่ย
เอาอีกแล้วจัดไป จ่าตองนะครับ น่ารักมากนะพี่ตองเนี่ย
อืมเอาล่ะอายเขา
เข้าไปดูตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลง
อืม อืม
คือจ่าดุยแท้เนี่ย
โอ้ต้องใส่กล้องใหม่นะต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ รุ่นใดพี่เนี่ย
โน้ต20ถอยไหมถอยไหม
ตะกี้ใช้อิหยังหัวเสี่ยวมี่เนาะ
เอวีโว วีโว
โอ้อาร์ตเด้อครับ
อาร์วี20วีโว อาร์ก็ถอยไหมกัน
ช่องเดียวกันเลย
หึ
ช่องเดียวกันนะ
คนละอันคนละอัน มาแล้วมาแล้ว ไม่ใช่ปูรัดด้วยเนาะ บ่แม่นด้วยเนาะ
คล้ายๆอ่ะแต่ไม่ใช่นะ
ปูรัดไอ้
สวัสดีครับ
ปูรัดแก่กว่านี้ปูรัดเดี๋ยวครับ
หืม
ปูรัดแก่กว่านี้
อืม
อันนี้หนุ่มอยู่เนี่ย
คล้ายๆอ่ะ แกผอมๆหรือแกจะอ้วน
เป็นบรรยากาศการใส่บาตร วันขึ้นปีใหม่นะครับ แดดดีเลยครับช่วงนี้ ผมก็ดกดำดีเลยวะเข็มเพชรมา
น้ำมันทั้งหมดเสร็จหรือยัง
อันนะอัน
ซื้อ
ครับ
30 เหรียญ
อันจะอัน
แจกปีใหม่
ได้นะพูดถึงได้อยู่
ยังได้อยู่แต่ว่าคุณจะแค่ไปเจอ ต้นกับ
วันนั้นไปปอพี่
ตัวหลักของวันนี้
ใช่ น่าจะวัดอีกวัดหนึ่งครับ
แต่งเพลงว่ายน้ำยังฝึกดำน้ำหรือยังวันนี้ น้ำไม่มีแห้งแล้ง
จ่ายักษ์จ่ายักษ์ เสกคิด จ่าเสก <laughs> ช่างภาพสุดหล่อของเรานะครับ ที่ ดูลีลาการถ่ายนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ
อือหือ เยอะว่าเอ๋
<laughs> มียิง มียิง เสกคิด เสกคิด ดูอ้วนขึ้นนะครับจ่าเสก จ่าเสก ท้ายแล้วนะครับ องค์สุดท้าย จ่าอ้นนะครับจ่าอ้น สังกะรีวัดนะครับ จ่าอ้น เรียบร้อยนะครับ บรรยากาศการตักบาตรช่วงเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ยังสิเอาเครื่องซักผ้าบ่ ว่าเรือจะเครื่องซักผ้าได้หรอ
ว่ายังไงเพื่อนโอ้ฝันเงิน
ก็อนุโมทนาสาธุทุกๆท่านนะครับ อนุโมทนาสาธุได้บุญกันทุกคนนะครับพี่ FC ทุกท่าน คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ